الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่าบาบุฟัฎลิมันยะกูมุบิลกุรอานิวะยุอัลลิมะฮูวะฟัฎลิมันตะอัลลัมะฮิกมะตันมินฟิกฮินเอาไกริฮิฟะอามิลบิฮาวะอัลลัมฮานะครับนั่นก็คือเรื่องของความประเสริฐของคนที่ปฏิบัติตามอัลกุรอานนะครับแล้วก็ได้สอนอัลกุรอานและก็ความประเสริฐของคนที่เรียนรู้ในเรื่องของศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟิกเรื่องของความเข้าใจเรื่องของบทบัญญัติหรือเรื่องอื่นๆเรียนแล้วปฏิบัติตามแล้วก็สอนผู้อื่นนะครับมีหะดีษด้วยกันสองบทนะครับหะดีษบทแรกเป็นหะดีษของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาฮะซะดะอิลลาฟิตนะตัยนินะครับท่านรอซูลบอกว่าในอิสลามนั้นไม่อนุญาตให้ อิจฉาริษยา ในอิสลามนั้นไม่อนุญาตให้อิจฉาริษยากันนะครับนอกจากสองสิ่งเท่านั้นซึ่งสองสิ่งในหะดีษที่ท่านรอซูลบอกนี้นั้นไม่ได้หมายถึงเป็นการอิจฉาที่อนุญาตแต่เดี๋ยวพี่น้องฟังคำอธิบายซึ่งสิ่งที่ท่านรอซูลอนุญาตนั้นหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงการที่เราอยากจะมีเหมือนพี่น้องของเรา นะครับซึ่งคำว่าฮัสัดในหะดีษบทนี้หมายถึงการที่เราอยากจะมีเหมือนพี่น้องของเราแต่ท่านรอซูลใช้คำว่าฮัสัดมาเรียก เรื่องเรื่องนี้นะครับซึ่งใครบ้างพี่น้องสองอย่างท่านรอซูลบอกรอจุลุนอาตาฮุลลอฮุลกุรอานะ คนคนแรกที่เราเห็นเขามีแล้วเนี่ยเราอยากจะมีเหมือนเขาได้นะครับคือคนที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้เขานั้น อ่านอัลกุรอานด้วยความคล่องแคล่ว เขาจำอัลกุรอานใช่ไหมครับแล้วเขาก็ฟะฮุวะยัตลูฮุอานาอัลไลลเมื่อเขาอ่านได้เขาจำแล้วเขาปฏิบัติตามแล้วเขาเอาอัลกุรอานที่เขาจดจำนะอ่านทั้งเวลากลางคืนอานาอัลไลลวะอานาอันนะฮานะครับใช้กุรอานที่เขาเรียนรู้ที่เขาสามารถที่จะอ่านได้นั้นอ่านกุรอานทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืนนะครับวะรจุลุนอาตาฮุลลอฮุมาลันคนที่สองที่เราสามารถอยากที่จะมีเหมือนเขาได้เนี่ยคือผู้ชายคนหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานทรัพย์ให้แก่เขาแปลว่าคนคนนั้นมีทรัพย์มีเงินมีทองฟะฮุยุนฟิกุฮุอานาอัลไลลิวะอานาอันนะฮาแต่ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นรวยแล้วฉันอยากจะรวยเหมือนกับเขาคนคนนี้รวยแล้วฉันอยากจะมีตังค์รวยเหมือนกับเขาไม่ใช่แต่หมายความว่าคนคนนั้นเขามีทรัพย์แล้วเนี่ยแต่เวลาที่เขามีทรัพย์แล้วเนี่ยเขาใช้จ่ายไปในหนทางที่ถูกต้องทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืนใช่ไหมครับฉะนั้นการที่เราอยากจะมีเหมือนคนแรกและคนที่สองหมายถึงเมื่อเรามีแล้วเราจะได้อ่านอัลกุรอานทั้งกลางวันกลางคืนเราจะได้บริจาคทั้งกลางวันและกลางคืนใช่ไหมครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลอนุญาตให้เราอยากจะมีเหมือนพี่น้องของเราได้ หะดีษบทที่สองเป็นหะดีษของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาฮะซะดะอิลลาฟิตนะตัยนิท่านรอซูลบอกอิสลามไม่อนุญาตให้เราอิจฉาซึ่งกันและกันนอกจากสองจำพวกเท่านั้นนะครับเหมือนหะดีษบทแรกแต่ในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลอธิบาย ลึกลงไปอีกบอกว่ารอจุลุนอาตาฮุลลอฮุมาลันคนคนแรกที่เราอยากจะมีเหมือนกับเขาได้เนี่ยคือผู้ชายคนหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้เขามีทรัพย์สินเงินทองฟะซัลละฟะซุลลิตะอะลาฮะละกะติฮีท่านรอซูลบอกคนคนนั้นเมื่อเขามีเงินทองแล้วเนี่ยเขาใช้แบบไหนอะลาฮะละกะติฮีแปลว่าใช้ไม่เหลือเลย ใช้แบบไม่เหลือเลยการที่ใช้แบบไม่เหลือเลยเขาใช้แบบไหนพี่น้องฟิลฮักกีใช้ไปในหนทางความถูกต้อง ใช้ไปในหนทางความถูกต้องไม่ได้หมายความว่าเห็นคนนั้นมีตังแล้วโอ้ตังเขาเยอะเลยเนี่ยแต่เขาไม่ใช้ไปในหนทางความถูกต้องเขาตระหนี่ไว้เขาสะสมมาไว้ว่ามีมากแล้วฉันรู้สึกโอ้ฉันมีเงินทองมากๆหรือมีแล้วใช้ไปในหนทางในการทำความผิดในการฝ่าฝืนไม่ใช่อย่างนั้นเราอยากมีเหมือนเขาไม่ได้แต่คนที่เราอยากมีเหมือนเขาได้แบบไหนเขาใช้หมดเลยพี่น้องแต่ใช้ไปในหนทางความถูกต้องแปลว่าเมื่อมีแล้วใช้ไปในการทำคุณงามความดีช่วยเหลือพี่น้องใช้จ่ายให้คนในครอบครัวเพราะทรัพย์สินที่มีความประเสริฐที่สุดได้ผลบุญมากที่สุดเนี่ยคือทรัพย์สินแบบไหนพี่น้องมีแล้วใช้จ่ายให้คนในครอบครัวใช่ไหมซื้อของให้ภรรยาซื้อเสื้อผ้าให้ภรรยาซื้อของที่ภรรยาอยากจะได้ในสิ่งที่ดีงามซื้อของให้ลูกให้เต้าใช่ไหมครับไม่ใช่คนในบ้านเนี่ยโอ้โหแรนแค้นรันทดปีสองปีเนี่ยจะมีชุดสักชุดหนึ่งเนี่ย สามว่าไม่มีเลยแต่นู่นนู่นสักสี่ห้าร้อยกิโลเป็นพันกิโลนู่นบริจาคบริจาคพันหนึ่งสองพันสามพันโอ้คนคนนี้เหรอโอ้โหเป็นคนใจบุญ ใจบุญแต่ปรากฏว่าพอคนในบ้านล่ะอัลลอฮ์บังไม่เคยให้ตังเลย ใช่ไหมแบบนี้ได้ไหมใช้ไปในหนทางที่ถูกต้องหรือเปล่าแบบนี้ไม่ถูกต้องพี่น้องต่อให้เราบริจาคให้คนอื่นแต่คนที่สมควรที่สุดคือเมียในบ้านและลูกในบ้านของเรา สองใช้จ่ายในหนทางที่ถูกต้องแปลว่าบริจาคเมื่อเรามีครบจำนวนแล้วออกซะกาตใช่ไหมครับนี่แหละคือการใช้จ่ายไปในหนทางที่ถูกต้องวะรจุลุนอาตาฮุลลอฮุลฮิกมะตะคนที่สองท่านรอซูลบอกว่าคือคนที่อัลลอฮ์ให้เขามีฮิกมะห์หมายถึงอะไรให้เขามีความรู้ความรู้ที่ไหนจากอัลกุรอานจากสุนนะห์ของท่านรอซูลเมื่อเขามีความรู้แล้วมีอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่บอกว่าโอ้ ดูผู้รู้คนนั้นโอ้มันรู้เยอะ แต่ความรู้ใช้ประโยชน์ได้ไหม ตัวเองก็ไม่ใช้ประโยชน์แล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ให้กับคนอื่นแปลว่าคนอื่นก็ไม่ได้รับประโยชน์ตัวเองก็ไม่ได้รับประโยชน์จากความรู้ที่ตัวเองมีใช่ไหมครับแล้วคนที่เราอยากจะมีเหมือนเขาได้คือคนแบบไหนเมื่อเขามีความรู้แล้วฟะฮุวยักดีบิฮาเขาใช้ความรู้ที่เขามี เขาเอาความรู้ที่เขามีมาปฏิบัติไม่ใช่แต่ว่าตัวเองมีความรู้แล้วแต่สอนสอนสอนแต่ตัวเองไม่ทำแบบนั้นได้ไหมอัลลอฮ์บอกกะบูรมักตันอินดัลลอฮ์อันตะกูลูมาลาตะตะฟะลูนอันตะกูลูมาลาตะฟะลูนคือการที่คนคนหนึ่งพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่ทำนะอัลลอฮ์บอกเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจที่สุดฉะนั้นคนที่เราอยากจะมีสิ่งที่เขาเหมือนอยากจะมีสิ่งที่เขามีได้เนี่ยคือคนที่เขามีความรู้แล้วเขาปฏิบัติ วะยุอัลลิมุฮาและเขาก็สอนคนอื่นด้วยฉะนั้นแหละนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอนุญาตให้เราอยากจะมีเหมือนพี่น้องของเราได้ฉะนั้นในหะดีษทั้งสองบทนี้สอนอะไรแก่พวกเราพี่น้องสอนให้แก่พวกเรารู้ว่าการที่เราอยากจะมีเหมือนพี่น้องของเรานั้น มีสองอย่าง นะครับมีสองอย่างอย่างแรกนะครับเรียกว่าอัลฮัสัดหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงการอิจฉาริษยาและอันฮัสัดหรือการอิจฉาริษยานี้เป็นสิ่งที่ศาสนาห้ามเพราะอะไรเพราะมันเป็นบาปและลักษณะของมันเป็นแบบไหนพี่น้องเมื่อเราเห็นพี่น้องของเรามีสิ่งหนึ่งใช่ไหมครับเราเนี่ยด้วยความอยากจะได้เนี่ยเราไม่อยากเห็นพี่น้องของเรามี ไม่อยากให้เขามีสิ่งที่เขามีเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาประทานให้ใช่ไหมเราเห็นแล้วไม่พอใจไม่ชอบอึดอัดใจไม่อยากให้เขามีและเวลาเห็นเขามีแล้วอยากจะให้สิ่งที่เขามีนั้นมันพังมันไม่มีมันหมดไปมันสูญสลายไปนี่แหละคือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามและถือว่าเป็นบาปประการที่สองในศาสนาเรียกว่าอัลฆิบตะห์นะครับหมายถึงการปรารถนาอยากจะมีเหมือนกับเขาใช่ไหมครับและการปรารถนาอยากจะมีเหมือนกับเขาในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงในหะดีษบทนี้นี่แหละอยากจะมีเหมือนกับเขาแต่ไม่ได้ต้องการให้สิ่งที่พี่น้องมีเนี่ยหมดไปนะเห็นพี่น้องมีความรู้เห็นพี่น้องมีทรัพย์สินก็มาชาอัลลอฮ์ดีใจด้วยนะอัลลอฮ์ประทานริสกีให้แก่ท่านดีใจกับเขาและตัวเราล่ะอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ประทานให้แก่เราด้วยเพื่อวันหนึ่งเราจะได้ทำความดีเหมือนกับสิ่งที่เขาได้ทำอันนี้เรียกว่าริบตออันนี้เป็นสิ่งที่ศาสนานั้นส่งเสริมให้เรากระทำนะครับแต่เราไม่ได้มีเจตเจตนาหรือหัวใจที่ว่าไม่พอใจสิ่งที่พี่น้องมีไม่อันนี้คือฮัสซัดอันนี้คือสิ่งที่เป็นบาปและสิ่งที่เป็นบาปลักษณะเช่นนี้นั้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายและเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับส่วนสิ่งที่เราจะรับประการถัดมาจากในหะดีษบทนี้ นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ท่านรอซูลกล่าวไว้ในหะดีษบทนี้หมายถึงเรื่องของอะไร อัลกิบตอคือการอยากที่จะมีเหมือนกับสิ่งที่พี่น้องมีนะครับแต่ในบางครั้งท่านรอซูลจะเรียกว่าฮัสซัดนะครับหมายถึงอิจฉาแต่ไม่ใช่เป็นฮัสซัดที่เป็นบาปนั่นเองนะครับและประการสุดท้ายในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลสอนให้พวกเรารู้ถึงความประเสริฐของคนสามจำพวกและคนสามจำพวกที่ท่านรอซูลบอกว่าประเสริฐนั้นประเสริฐอันเนื่องมาจากว่าการงานที่เขามีและการงานที่เขามีนั้นเขาปฏิบัติตามในสิ่งที่เขาได้รับด้วยคนแรกคือใครพี่น้องคนที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เขามีความรู้ในเรื่องของอัลกุรอานอ่านอัลกุรอานได้จดจำอัลกุรอานได้เมื่ออ่านได้และจดจำแล้วเขาทำยังไงพี่น้องเขาปฏิบัติตามอัลกุรอานเขาอ่านอัลกุรอานทั้งเวลากลางวันและอ่านทั้งเวลากลางคืนนะครับฉะนั้นนี่คือการงานที่ดีประการแรกคนกลุ่มแรกคนกลุ่มที่สองคือผู้รู้ นะครับรู้ในเรื่องของอัลกุรอานรู้ในเรื่องของซุนนะห์รู้ในเรื่องราวของศาสนารู้อย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่รู้แล้วปฏิบัติปฏิบัติแล้วสอนให้ผู้อื่นในสิ่งที่เขารู้แปลว่าตัวเองก็ได้ประโยชน์คนอื่นก็ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่ตัวเองมีและนี่คือความประเสริฐของคนคนกลุ่มที่สองคนกลุ่มที่สามคือคนที่มีทรัพย์สินเงินทองแต่ไม่ใช่มีทรัพย์และเก็บไว้หรือมีทรัพย์ไม่ยอมจ่ายหรือมีทรัพย์จ่ายไปในหนทางที่ผิดไม่ใช่แต่มีทรัพย์แล้วจ่ายไปในหนทางที่ดีงามที่ถูกต้องในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบริจาคทั้งกลางวันและกลางคืนฉะนั้นนี่คือสามการงานที่ท่านรอซูลอนุญาตให้เราสามารถที่จะอยากจะมีเหมือนกับพี่น้องของเราเมื่ออยากจะมีแล้วไม่ใช่มีเพื่อสะสมหรือเก็บเอาไว้นะแต่มีเพื่อที่จะไปได้ปฏิบัติตามเหมือนกับสิ่งที่พี่น้องของเราได้ปฏิบัติเอาไว้ฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราให้พวกเราเป็นคนที่มีความรู้ให้พวกเราเป็นคนที่เข้าใจอัลกุรอานและปฏิบัติตามให้พวกเราเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทองเพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติเพื่อที่เราจะได้ใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเพื่อที่เราจะได้กับความเอ็นดูเมตตาของอัลลอฮฺทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม